จังได๋ข่อยสิกล้ากินหมู่เจ้าของบ่ที่นี่ จังได๋เอาอึ่งมาให้กัน อึ่งหยังเนี่ย อึ่งปิ้ง อึ่งไข่บ่แม่ พี่น้องอย่าดราม่าเด้อพี่น้อง มันเป็นวัฏจักรของชีวิตนะคะพี่น้องค่ะ เพิ่นเป็นอาหารของเฮา คันเฮาบ่กิน คันเฮาบ่ไปไต่มัน ผู้อื่นก็ไปไต่มันคือเก่า คันเฮาบ่กินเหล้า ละผู้อื่นก็มากินเหล้าคือเก่า ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิต วัฏจักรของชีวิต กินขี้สีนอน อึ่งไข่ ขอบคุณคุณแม่หลายๆ ค่ะ ไม้เท่าใดนี่แม่ เอาหาถุงมาใส่เนี่ย เจ็บแน่เลย สิเรียกจักบาท ถุงมาใส่ เบิดละบอย ตำบักหุ่งไอ้แน่ แม่ครัว แม่ครัว ตำบักหุ่งไอ้จักครกแน่ สิไปกินกับอึ่งไข่ เฮ้ย มึงเสร็จกูแท้ กูลงไปนี่ละ กูสิไงขาต่อยมึง ว่า มึงเจอกูเลย กูสิไงขาต่อยมึง แล้วกูสิปีไข่มึงออกมา แล้วกูก็สิไปตุ้ยใส่ตำบักหุ่ง แล้วกูก็สิกิน ว้า เล่นเล่นเล่น หยอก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  เอ้า หนึ่งผลงานเพลงสั้นๆ ในช่วงนี้กันละกันค่ะ ตั๋วแฟนว่าจังได๋